ราศีคุณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเด่นเรื่องไหนเป็นพิเศษกันนะ คลิปนี้เรามาดูกันค่ะ ใครที่เป็นชาวราศีตุลห้ามพลาดเด็ดขาด ถ้าพร้อมแล้วฟังให้จบนะคะ กลับมาพบกับ Queen H กันอีกแล้วค่ะ Queen เป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Thinking Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เพื่อนๆชาวราศีพิจิก ก็จะมาดูกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ปีหน้าฟ้าใหม่ของเราค่ะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร มีเรื่องไหนที่ปังปุริเย่เป็นพิเศษสุดๆนะคะ วันนี้ควีนจัดเต็มแบบ Exclusive ให้กับทุกๆคนเลยค่ะ ฟังให้จบเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ General Reading เพราะฉะนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ ใครอยากเริ่มต้นปีด้วยพลังงานบวกสุดๆนะคะ อยากประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนเนี่ยมาหาควีนได้มาโค้ชกับควีนได้นะคะควีนจะช่วยดันให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ตราบใดที่เรายังอยู่ด้วยกันเลยนะคะถ้างั้นค่ะพิจิกที่น่ารักทุกคนเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าปีนี้เนี่ยคุณเด่นเรื่องไหนเป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ you got the Hangman the Emperor แล้วก็ Nine of Wands นะคะ เป็นปีที่ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองบางอย่างในการใช้ชีวิตนะคะนะคุณจะได้พบกับเหตุการณ์หรือบุคคลที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อปรับ mindset ของคุณและยกระดับจิตวิญญาณของคุณนะคะนะให้เติบโตมากขึ้นให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ให้มีความกล้าหาญมากขึ้นค่ะ บางคนนะคะมองโลกอยู่ในมุมเดิมๆ คุณจะได้พบหรือได้คุยกับคนหรือสัมผัสกับบางเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตของคุณแบบ upside down เลยอะ เออจริงๆ มันคือเรื่องของการแบบปรับเปลี่ยนมุมมองในชีวิตนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ จริงอยู่ที่คุณอาจจะรู้สึกว่า ทำไมชีวิตฉันต้องรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอกว่าจะสมหวังทำไมนะทำไมนะคะ สิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะตรงนี้นะคะ มันไม่ใช่คำถามว่าทำไมต้องรอ แต่คำถามก็คือ ฉันจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้ฉันเติบโตมากขึ้นพัฒนาตัวเองมากขึ้น ในระหว่างที่ฉันกำลังรอคอยในสิ่งที่ฉันต้องการอยู่ บางคนนะคะ อยากจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือคิดอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศค่ะ หรือคิดจะทำธุรกิจนะคะนะหรือพัวพันอยู่กับคนต่างชาติอะไรเงี้ยค่ะ มันถึงจังหวะมันถึงโอกาสแล้วที่คุณจะได้ทำนะคะ ก็ถ้ามันถึงโอกาสอ่ะก็จงลงมือทำซะนะคะ อย่ากลัวอย่ากังวลนะคะ ออกจาก comfort zone ของตัวเองค่ะ แต่ถ้าโอกาสยังมาไม่ถึงไพ่ขึ้นว่าคุณก็ต้องขวนขวายหาโอกาสด้วยตัวของคุณเอง ถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความสำเร็จไม่ได้มาได้แค่วิธีเดียว มันมีหลากหลายวิธีที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แต่คำถามก็คือคุณมีความสุขกับเส้นทางไหนในระหว่างที่ คุณกำลังทำ work on your purpose นะเข้าใจใช่ไหมอืม คุณต้อง enjoy กับระหว่างทางที่ที่เป็นแล้วก็ เติบโตให้มากขึ้น มองโลกให้กว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ลดอีโก้ของตัวเองลงมา รับฟังผู้อื่นมากขึ้นกว่านี้ แล้วคุณจะค้นพบว่าความสุขอยู่ไม่ไกลและความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเช่นกันค่ะ เป็นปีที่ต้องกลับมาโฟกัสที่เรื่องของตัวเอง แล้วก็ฝึก put yourself in other people's shoes คือเรื่องของการเอาใจเขามาใส่ใจเรา และการมองโลกในอีกมุมมองหนึ่ง หลักๆ มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนมุมมอง เพื่อให้คุณเติบโตและก้าวหน้าและยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองค่ะ สาธุ เก้าสิบเก้า น้อมรับพลังงานบวกนะคะ ใครคอมเมนต์ สาธุ เก้าสิบเก้า ขอให้ เรื่องเด่นประจำปีนี้เกิดขึ้นจริงๆอย่างที่ควีนทำนายนะคะ ที่เป็นพลังงานบวก รับไปเลยเต็มๆค่ะ ใครกด thanks กด donate ขอให้กุศลผลบุญที่ทำร่วมกันนี้นะคะ ช่วยสนับสนุนให้ปีหน้าฟ้าใหม่ของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกประการเลยค่ะ ว่าไม่ได้นะอวยพรใครแล้วมักเป็นจริงเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าละเลยนะคะนะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ หลังไมค์มาหารือมาปรึกษากับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe See you all in the next clip video ค่ะ Bye. May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ.